หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางพาเที่ยววันนี้ พานั่งรถไฟเที่ยวเมืองรถม้า ชม UNSEEN พระธาตุกลับหัว และ CHECK IN สวนรถไฟสะพานดำ LAND MARK แห่งใหม่ของจังหวัดลำปางค่ะ จังหวัดลำปางเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายสไตล์ ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นสบายเหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆค่ะเช้านี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนครลำปาง โดยมีโจทย์ว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเราในวันนี้จะห่างจากสถานีรถไฟนครลำปางไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตร เรียกว่าลงรถไฟก็ไปเที่ยวกันได้เลยค่ะ จุดแรกคือสถานีนครลำปางแห่งนี้ค่ะ เปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โครงสร้างอาคารแบบผสมผสานความเป็นล้านนา และกลิ่นอายจากยุโรป บนหน้าจั่วของอาคารชั้นบนมีตัวเลขพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด และคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นปีสร้างอาคาร ออกมาด้านหน้าสถานีจะพบกับรถจักรไอน้ำ สี่ห้าหก ที่ญี่ปุ่นนำมาใช้งานในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งตระหง่านให้นักท่องเที่ยวได้ชมและเก็บภาพเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ออกจากสถานีมาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จะเจอกับตลาดเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี อย่างตลาดรัฐ หรือชาวบ้านเรียกว่ากาดเก้าจาว ตลาดเล็กๆที่ยังคงกลิ่นอายความเป็นล้านนาสมัยโบราณ มีของให้เลือกซื้อมากมาย ผักหายากตามฤดูกาลก็มีนะคะ แวะชิมตือคาโคของทอดชื่อแปลก ยิ่งทานตอนร้อนๆ อร่อยมากค่ะ และด้านนอกตลาดยังมีสตรีทอาร์ตให้ได้ถ่ายภาพสวยๆกันอีกด้วยนะคะ เดินช็อปกันเสร็จแล้วถัดไปไม่ไกลยังมีอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ของจังหวัดลำปาง สวนรถไฟสะพานดำ LAND MARK แห่งใหม่ ตั้งอยู่คู่กับสะพานดำ สะพานประวัติศาสตร์คู่บ้านคู่เมือง โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้เป็นสถานที่พักผ่อน และแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ค่ะ มีการนำวัสดุอุปกรณ์รถไฟเก่าที่ไม่ใช้แล้ว มาผสมผสานระหว่างเรื่องราวในอดีต และของดีจังหวัดลำปาง อย่างเช่น ประติมากรรมเป้าระเบิดและรถม้า ทำจากจานรองรางเก่า และล้อรถจักรไอน้ำเป็นต้น มีลานกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้โชว์ความสามารถ เป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความเข้มแข็งด้วยนะคะ และเป็นการตอกย้ำว่าการรถไฟอยู่คู่ชุมชนและประชาชนตลอดไปค่ะ หิวแล้วนะคะ แวะไปเติมพลังกันที่ร้านข้าวซอยอิสลาม ข้าวซอยเส้นสดเหนียวนุ่ม น้ำแกงกะทิรสชาติกลมกล่อม ยิ่งทานคู่กับพริกขั่วและเครื่องเคียง ขอบอกว่าเข้ากันสุดๆค่ะ อีกเมนูที่ห้ามพลาดคือไก่สะเต๊ะและเนื้อสะเต๊ะ ย่างมาแบบพอดีพอดี ใครมาเที่ยวจังหวัดลำปาง อย่าลืมปักหมุดร้านนี้กันนะคะ อิ่มท้องกันแล้วไปชมพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี สถานที่รวบรวมความเป็นมาของชามตราไก่ ของดีประจำจังหวัด เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึง จะมีไกด์พาเดินชมกระบวนการผลิตตั้งแต่เริ่ม จนออกมาเป็นชามตราไก่ที่เราคุ้นเคยค่ะ และยังมีโซนเวิร์กช็อปให้ได้ปล่อยไอเดียสร้างสรรค์ผ่านปลายพู่กันด้วยนะคะ และใครที่ต้องการซื้อของฝากติดไม้ติดมือที่นี่มีให้เลือกมากมายค่ะ เราจบทริปนี้กันด้วยการไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุลำปางหลวง พระธาตุของคนเกิดปีฉลู เป็นโบราณสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมือง มีสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรมอันสวยงาม องค์พระธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ล้านนาผสมเจดีย์ทรงลังกา หุ้มด้วยแผ่นทองจังโก ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหลังจากไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย คือการชมเงาพระธาตุกลับหัวค่ะ โดยจะสามารถเห็นได้ที่มณฑปพระพุทธบาท และวิหารพระพุทธเท่านั้นนะคะ
มาจากกรุงเทพมหานครครับ มาบ่อยเหมือนกันลำปางนี่อากาศดีนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เคารพอยู่แล้วนะครับ
พอดีปีเกิดปีฉลูค่ะ แล้วเมื่อกี้โชคดีมากเลย มีถวายพระป่าของคุณปีฉลู ทุกทีมาไม่เคยเจอ ปีนี้มาเจอโชคดี <laughs> ก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างชาตินะคะ ตอนนี้นี่ที่ลำปางเนี่ยอากาศดีมากเลยค่ะกำลังสบายๆ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกัน จะได้เห็นบ้านเมืองของเมืองลำปางเนี่ยว่าสวยสะอาด ตรงนี้ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ลำปางนะคะ ก็จะช่วยพัฒนานะคะ แล้วก็จะมีเงินทองหมุนเวียนในชุมชนของเมืองลำปางนี้ ยังไงก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าชาวไทยหรือต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้
นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของโดยโครงการมีเป้าหมายแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพการให้บริการขนส่งระบบรางให้สอดคล้องตามนโยบายการพัฒนาระบบขนส่งและโลจิสติกส์และแผนการพัฒนาต่างๆของรัฐบาลที่สนับสนุนให้มีการใช้ระบบขนส่งระบบรางเพื่อเพิ่มช่องทางในการส่งออกสินค้าสร้างโอกาสที่ดีในการลงทุนของประเทศและที่สำคัญยังช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าช่วยให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ใครสนใจท่องเที่ยวด้วยรถไฟมีหลายเส้นทางให้เลือกกันค่ะติดตามได้ที่เว็บไซต์หรือเพจทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย